ที่ศาลาประชาคมสำนักงานเขตหนองจอก นายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร ร่วมในการประชุมโครงการปลูกป่า (ไผ่) ชุมชนแผ่นดินทองดารุ้ลนาซีฮะห์ โดยมีนายภูวนาถ นนทรีย์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตหนองจอกเป็นประธานในการประชุม มีวาระเรื่องพิจารณาคือ หนึ่ง การพัฒนาพื้นที่โครงการปลูกป่า (ไผ่) ชุมชนแผ่นดินทองดารุ้ลนาซี ได้แก่การจัดการพื้นที่โครงการ การมอบหมายภารกิจและหน้าที่ และการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาพื้นที่โครงการปลูกป่า (ไผ่) ชุมชนแผ่นดินทองดารุ้ลนาซีฮะห์ สอง การจัดกิจกรรมปลูกต้นไผ่ โครงการสวนป่า (ไผ่) ชุมชนแผ่นดินทองดารุ้ลนาซีฮะห์ ในวันที่ สอง ธันวาคม หรือวันที่กำหนด ซึ่งที่ประชุมได้ร่วมกันนำเสนอข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันวางแผนการจัดงานโครงการปลูกป่าในครั้งนี้ ด้านนายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครกล่าวว่า สภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร ได้มีการขับเคลื่อนการปลูกต้นไม้ในพื้นที่สาธารณะ หรือพื้นที่ของเกษตรกรมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการเพิ่มออกซิเจน เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับกรุงเทพ และยังก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่ปลูกต้นไม้ในอนาคต อีกทั้งยังช่วยลดปัญหาเรื่องของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ลดผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็อยากจะมาเชิญชวนและก็ประชาสัมพันธ์นะครับว่าพอดีเนี่ยในช่วงนี้นะครับทางสำนักงานเขตหนองจอกของเราเนี่ยมีกิจกรรมนะครับมีโครงการดีๆอยู่หลายโครงการด้วยกันนะครับซึ่งโครงการหนึ่งที่ท่านผอเขตมีดำริจะทำอยู่ในตอนนี้นะครับก็คือโครงการจัดสร้าง สวนเออศูนย์เรียนรู้เรื่องไผ่นะครับของเขตหนองจอกขึ้นมานะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรามองจากสภาพโดยทั่วไปนี่นะครับเขตหนองจอกเราก็เป็นลักษณะเป็นเกษตรกรรมนะครับเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่มีพื้นที่เนี่ย มากที่สุดในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ ถ้าเรามองดูจากสภาพพื้นที่สภาพภูมิอากาศภูมิประเทศแล้วเนี่ยเขตหนองจอกจะเป็นเขตที่มีความเหมาะสมสำหรับการปลูกไผ่มากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยเกษตรกรเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ไผ่นะครับสำหรับการ ทำงานของเขาในลักษณะหลากหลายเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางสำนักงานเขตหนองจอกเราก็ได้มีการประชุมนะครับคณะกรรมการในเรื่องของการที่เราจะ ทำในเรื่องของโครงการศูนย์เรียนรู้เรื่องไผ่ขึ้นมานะครับซึ่งวันนี้เป็นการประชุมครั้งแรกแล้วก็เราก็จะมีการ นัดที่จะมีการเริ่มกันนะครับ โดยที่ว่าศูนย์เรียนรู้เรื่องไผ่ของเรานะครับ จะอยู่ที่ตรงบริเวณชุมชนแผ่นดินทองดารุ้ลนาซีฮะห์ คลองลำแขกนะครับ ซึ่งก็ไม่ไกลจากถนนสุวินทวงศ์มากนักนะครับ ซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยเราจะมีการเริ่มดำเนินการในวันที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกสี่ นี้นะครับ ก็จะเป็นการเชิญชวน ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยได้มาปลูกนะครับ ปลูกไผ่กันเป็นศูนย์รวบรวมพันธุ์ไผ่ ซึ่งผมว่าตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่ จุดเริ่มต้นนะครับ ในการที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีแหล่งเรียนรู้เรื่องไผ่เป็นแหล่งพักผ่อน เป็นแหล่งที่สำหรับทุกคนเนี่ยสามารถจะมาพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกาย หรือว่าจะมาศึกษาเรียนรู้เรื่องในเรื่องของไผ่ ในพื้นที่เขตหนองจอกของเราก็ได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าในเรื่องของ ศูนย์เรียนรู้เรื่องไผ่ในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยเขตหนองจอกเนี่ยจะเป็นเขตหนึ่งที่มีพันธุ์ไผ่ที่มันครอบคลุมต่างๆจำนวนมากที่สุดเลยนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับวันที่สองธันวาคมนะครับมาปลูกไผ่ร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับ